ป๊าดหลายอย่างหลายแนวเป็นแต่แซ่บเนาะแม่เนาะ <laughs> พุ่นน่ะอุ้ยหลายอย่างหลายแนวพุ่นน่ะ เต็มเลยเต็มเลย โอ้แม่น้อมครับแม่ใหญ่แม่น้อมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้มาเพิ่มเรื่อยๆแม่มาเพิ่มเรื่อยๆข้าวเจ้าก็มีข้าวเหนียวก็มีโอ้งามเนาะแม่นอมคำใหญ่ๆนะแม่นอม <laughs> จ้า <laughs> บัดขันวันพระมาบัดนี้
จ้า
โอ้ไปทุกวัดพออีพอไหมโอ้หลายอย่างหลายแนวนะพอเนาะ
มามามากินน้ำกัน
พูดล่ะ เอ้าพอเหรียญคือบ่มีมื้อนี้โอ้
เราบอกถึงมาฉันกิน
เด้เป็นแต่แซ่บเนาะพอเนาะฮะ
อาหารหลาย
มื้อนี้นะโอ้
ก็เป็นวันศีล
โอ้เป็นวันศีลอาหารหลายโอ
ปลาดุกใหญ่ก็มีป่ะ
้ บัด <laughs> ปลาลาบปลาตองมีอีกพอลาบปลาตองพุ่นละอีแม่ลาบปลาเสือบลาบปลาตองเอาเข้ามาเอาลาบปลาตองเข้ามาพอใส่ละปลาดุกไงไปใส่ละพอว่าหั่น
นี่ นี่เนี่ย
ปลา <laughs> ลาบปลาตองก็มีพี่น้องพุ่นละพอออกมื้อนี้วันพระขึ้น8 ค่ำเนาะพอเนาะมื้อนี้วันพระพี่น้องพอออกเพิ่นนอนวัดฉันตอนเช้าและตอนเที่ยงฉันอีกบ่พอ
ฉันตอนเที่ยง
ตอนเที่ยงอีกรอบนึงโอ
เที่ยง้ เอาฉันสองเวลา
โอ้สองเวลาสองเวลาคืนนี้ก็นอนจำศีลอยู่นี่เลย
เลย
โอ้นี่พี่น้องมื้อนี้วันพระพอออกพออันนี้พอออก
วัดบ่อแก้วนะอาจารย์
บ้านนายจารย์วัดบ่อแก้วบ้านนายจารย์อันนี้แม่ออกจากหันมาทางนี้เป็นแม่ออกพี่น้อง <laughs> อีแม่นี่แล้วประจำอยู่วัดพี่น้อง
พ่อไปเยี่ยมเลยนะ
วันพระบ่พระเรามาเสมอเสมออีแม่เนี่ยเราคนบุญพุ่นล่ะสีผมเรางามกว่าหมู่ตัวนี้เนี่ย <laughs> พี่น้องมาดูสีผมธรรมชาติใส่อิหยังก่อนแม่ใส่กาวใส่กาวเนี่ยพี่น้องมึงสีผมอุ้ยสีผมเรากับบ่ได้นั่นเป็นกาวเป็นใส่กาวย้อมเอาพี่น้องแซ่บๆด้วยแม่เด้อป้ามีแต่ได้บุญได้ทาน